I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่โบชมลีดแกร่งจริงชี้ยิงจุดโทษง่ายขึ้นเมื่อไม่มีแฟนบอลในสนาม โมเมดซาลาห์นะครับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าลีดยูไนเต็ดคู่แข่งของพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงนะฮะพร้อมระบุการที่ไม่มีแฟนบอลในสนามทำให้ความกดดันในการยิงจุดโทษนั้นน้อยกว่าปกติ ซาลาห์ซึ่งทำ3ประตูให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะลีดไปได้ในเกมสุดมันโดยในเกมนี้ลิเวอร์พูลนำไปก่อนถึง3ครั้งแต่ลีดยูไนเต็ดก็มาตามตีเสมอได้ถึง3ครั้งก่อนที่สุดท้ายแล้วแชมป์เก่าจะไม่ได้จุดโทษในนาทีที่ 88 ซึ่งทางซาลาห์ก็รับหน้าที่ยิงเข้าไปแบบไม่ยาก มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของพวกเรานะครับพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเป็นเกมที่ตึงเครียดจริงๆพวกเขาเพรสซิ่งสูงแต่เราทำได้ดีแล้วซาลาห์กล่าวหลังจบเกมพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆแน่นอนว่าแม้เราจะเล่นแบบไม่มีแฟนบอลแต่พวกเขาก็เป็นฝ่ายมาเยือนเรานะครับเราต้องพัฒนาให้มากขึ้นและพยายามหลีกเลี่ยงการเสีย3ประตูแบบนี้เพราะการยิงจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วพอไม่มีแฟนบอลแบบนี้นะครับมันก็ยิ่งง่ายกว่าเดิม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยลัมพาร์ดเผยเบื้องหลังกระชากตัวติโมเวเนอร์ตัดหน้าลิเวอร์พูล เปิดเผยออกมาแล้วนะครับสำหรับแฟรงค์ลัมพาร์ดโดยแฟรงค์ลัมพาร์ดเปิดเผยว่าเขาลงทุนเดินทางไปเยอรมันเลยนะครับเพื่อทำการพูดคุยและโน้มน้าวให้ติโมเวเนอร์ย้ายจากอาร์บาเลซิกมาเล่นในศึกพรีเมียร์อังกฤษกับเชลซีตามการรายงานจาก The Express โดยกุนซือสิงห์บลูครับเดินทางไปเยอรมนีร่วมกับปีเตอร์เช็คผู้อำนวยการสโมสรในช่วงก่อนล็อกดาวน์เพื่อพูดคุยเรื่องแผนการทำทีมและชวนกองหน้าทีมชาติอินเซเล็กเยอรมนีมาร่วมทีมให้ได้แม้ว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลจะเป็นทีมเต็งอยู่ก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับในการพูดคุยกันในครั้งนั้นทำให้ติโมเวเนอร์รู้สึกประทับใจและตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในสุดท้ายโดยแฟรงค์ลัมพาร์ดได้เปิดเผยเบื้องหลังเบื้องลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า คุณต้องการเข้าใจนะครับว่าเมื่อต้องแข่งขันกับทีมอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณจำเป็นจะต้องนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเตะที่คุณต้องการผมพยายามนำเสนอสโมสรที่ดีที่สุดเมื่อต้องพูดกับนักเตะเหล่านั้นปีเตอร์ก็มีหน้าที่เช่นเดียวกันกับผู้เล่นอย่างติโมซึ่งเราก็ต้องการเข้ามาร่วมทีมมากๆเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันเหมือนกับพวกเราผมชอบทุกอย่างที่เขาบอกผมในการพูดคุยครั้งนั้นเช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นการพูดคุยของผู้จัดการทีมและนักเตะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะเราควรมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสิ่งที่คุณทำได้ก็คือทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสร ผมคิดว่าเราสามารถดีใจได้ที่ได้ซื้อนักเตะที่ยังเล่นได้ในระดับที่สุดยอดนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำงานกันอย่างหนักต่อเนื่องตอนนี้เข้าสู่ขั้นที่2ก็คือการทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวกับทีมและโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้แฟรงค์ลัมพาร์ดกล่าวทิ้งท้าย พร้อมไฟลิเวอร์พูลมีเสียวแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจแข้งดาวรุ่งอันเดอร์เลช เปิดศึกกันแล้วนะครับในตลาดการซื้อขายนักเตะอีกครั้งเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะกระโดดเข้ามาขวางทางลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อแย่งชิงเยเรมี่โดกูนะฮะดาวรุ่งของอันเดอร์เลชตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟ หงส์แดงนะครับหวังที่จะคว้าตัวดาวเตะจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกเบลเยียมมาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางอันเดอร์เลชเองก็ไม่ต้องการปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกไปเท่าไหร่นักแต่ก็กำลังดูท่าทีจากทีมที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะลงมาทำศึกในดีลนี้แล้วหลังจากได้เห็นผลงานของดูกูจากการลงเล่นไป 34 เกมในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเขาซัดไป 5 ประตูกับ4 แอสซิสต์โดยนักเตะวัย 18 ปีนะครับเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงและมีลูกเล่นแพรวๆซึ่งคาดการณ์กันว่าสามารถแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่ยากเลยนะฮะซึ่งทางอันเดอร์เลชเองอาจจะต้องยอมรับข้อเสนอหากได้ตัวเลขที่น่าพึงพอใจนะฮะโอ้โห เมื่อไรจะชูเสื้อมิลเลอร์เร้าลิเวอร์พูลเร่งปิดดีลเตียโก้โดยด่วน ใจร้อนเหมือนกับแฟนๆนั่นแหละครับสำหรับนิวมิลเลอร์นะฮะซึ่งเป็นอดีตตำนานของลิเวอร์พูลก็ออกโรงกระตุ้นทีมรักให้รีบซื้อเตียโก้คันโตรายอดมิดฟิลด์จากไบเยิร์นมิวนิกเสียทีให้ได้ก่อนตลาดปิดนะฮะเพราะปล่อยให้ลือกันมานานเกินรอไปแล้ว ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีมิดฟิลด์เก่งๆเข้ามาเพิ่มโดยด่วนและผมเชื่อว่าเตียโก้กำลังถูกลือรวมกันอยู่นั่นก็คือคนที่เหมาะสมที่สุดแต่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับถ้ามันจริงทำไมการเจรจาถึงยืดเยื้อยาวนานขนาดนี้เมลเลอร์กล่าวกับเดอะการ์เดียน ติโก้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากเขาจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลได้ในทันทีแต่ที่สำคัญก็คือสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับปรัชญาของเจอร์เก้นคล็อปสุดๆสมมติว่าตลาดปิดไปแล้วติโก้ก็ไม่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลผมคงที่จะตกใจมากที่สุดแน่ๆนะครับก็เหลือทางเจอร์เก้นคล็อปและบอร์ดบริหารแล้วครับว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า เฉือนนิดเดียวปิเอลซ่ามองโลกในแง่ดีลีดสู้ลิเวอร์พูลสุดสูสี มาเชโล ปิเอลซ่ากุนซือของลีดยูไนเต็ดกล่าวว่ายังมองในแง่ดีหลังเกมที่บุกมาพลาดท่าพ่ายกับลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วไปแบบฉิวเฉียดด้วยสกอร์ 4-3 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากเดอะการ์เดียน ทีมยูงทองได้กลับมาเล่นในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งในรอบ 16 ปีโดยพวกเขาโคจรมาพบกับแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างลิเวอร์พูลแต่ก็สามารถสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีก่อนที่จะพ่ายไปแบบมีลุ้นซึ่งนายใหญ่ในวัย 65 ปีกล่าวหลังจบเกมว่าลิเวอร์พูลทำให้พวกเราเจอเกมที่ยากโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง และเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลยปิเอลซ่ากล่าวแต่เราสามารถทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถเล่นเกมของพวกเขาที่ถนัดและพยายามกันอย่างหนักผมมองว่าในเกมส่วนใหญ่เราสามารถสู้กับพวกเขาได้อย่างสูสีนะฮะ 6 สถิติมหัศจรรย์ที่ซาลาห์ทำได้หลังยิงแฮตทริกให้ลิเวอร์พูล จากการทำแฮตทริกให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ 4-3 นั้นนะครับทำให้ซาลาห์มีโอกาสเพิ่มสถิติมหัศจรรย์ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลหลายต่อหลายด้านเอาไว้ด้วยกันนะครับและนี่คือสถิติที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ 1. โมซาลาห์ทำประตู 50 ของตัวเองให้กับลิเวอร์พูลในการลงเล่นเกมในบ้านจาก 63 เกมหลังสุดซึ่งรอบ 50 ปีที่ผ่านมามีเพียงแค่อลัน เชียเรอร์ที่มีสถิติดีกว่าซาลาห์ด้วยการยิง 50 ประตูในบ้านตัวเองโดยใช้เวลา 47 เกม 2. ซาลาห์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของลิเวอร์พูลที่ยิงประตูเกมในนัดแรกได้ 4 ฤดูกาลติดต่อกันและเป็นผู้เล่นคนที่ 2 ที่ทำได้ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูในนัดแรก 4 ฤดูกาลติดต่อกันต่อจากเท็ดดี้ เชนริงแฮมในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 และ 1995 ถึง 1996 3. ทุกครั้งที่ซาลาห์ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้และนี่เป็นนัดที่ 35 ติดต่อกันแล้วซึ่งถือว่าเป็นการทำลายสถิติของเวนรูนี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยสร้างสถิติยิงประตูและทีมชนะติดต่อกันเอาไว้ได้มากถึง 34 เกม 4. ซาลาห์ยิงไปแล้ว 97 ประตูจาก 154 เกมที่ลงสนามให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้กำลังจะทำลายสถิติการยิง 100 ประตูให้กับสโมสรเร็วที่สุดแทนที่ร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ยิงให้กับลิเวอร์พูลครบ 100 ประตูในการลงเล่นนัดที่ 165 นะครับนั่นหมายความว่าซาลาห์มีเวลาอีกถึง 10 เกมที่จะยิงทะลุหลัก 100 ประตูและทำลายสถิตินี้ของร็อบบี้ฟาวเลอร์ 5. ซาลาห์อยู่ในอันดับที่ 4 ในรายชื่อผู้ทำประตูตลอดกาลในศึกพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลด้วยสถิติจำนวน 76 ประตูโดยค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อเกมของซาลาห์อยู่ที่ 0.7 ประตูต่อนัดดังนั้นหากซาลาห์ยังคงยิงประตูในอัตราส่วนนี้เขาก็จะยิงถึง 128 ประตูเท่ากับร็อบบี้ฟาวเลอร์ในอีก 75 เกมหลังจากนี้โดยนับเฉพาะสถิติในศึกพรีเมียร์ลีก สถิติสุดท้ายสถิติที่ 6 นั่นเท่ากับว่าเขาจะยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการลงสนามที่น้อยกว่าร็อบบี้ฟาวเลอร์ซึ่งฟาวเลอร์ใช้เวลาในการลงเล่นถึง 266 นัดนะครับ การนี้คือสถิติของซาลาห์ที่มีโอกาสจะทำลายในฤดูกาลนี้หรือว่าในอีกต่อๆไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 กันยายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear.
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.